ไม่ดี
หรอไม่อีกนะ
อืม อืม
คนดีแต่น่ะ คุณแม่
อืมคืนแม่
คุณแม่ เขินแม่
<laughs> เขินแม่พะนะ อันนี้ชอบเขินไอ้เก่ง
เอาพูดทำไม โอ้ยมันพูด
เขินแม่เขินแม่
โอ้ย โอ้ย
วิน้องใส่ชุดน่ารักจังมาเลยอ่ะ
เอา น้องกับช็อต
อืม
น้องจะช็อต
เอากระชอตเหรอ
น้องจะถอดน้องอยากอาบน้ำเหรอ
น้องไปอาบน้ำก่อนนะ
โอ้น้องแปรงฟันไหมอ่ะ
ไม่เป็นฟัน
โอ
ปีเห้ม็น
<laughs> เหรอ
ฮัลโหลน้อง
ฮัลโหลกุด กุดอะไรคะ โอ้ถอดได้จริงอ่ะ
พูดอะไรลูกพูดแม่ฟัง